โยโยโย โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่คุณไม่นำมาให้ถูกต้อง 100%วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับช่องคลึงลูกหนังทั้ง2ช่องทางนะครับทาง YouTube กำลังจะเข้า 50,000 sub ในเพจก็กำลังจะไป 40,000 ไลค์นะครับยังไงก็ใครดูทางเพจอย่าลืมกด sub ใน YouTube ด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับคืนนี้ไม่เหงาครับเพราะว่ามีฟุตบอลลีกใหญ่ให้ตามเชียร์กันเป็นนัดกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรกไล่เรียงตามเวลา3คู่ในเกาโชเซเรียอาทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับอตาลันต้าอันดับ4จะเปิดบ้านเจอกับเวเนเซียอันดับ16อตาลันต้ามีอยู่28แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกชนะยูเวนตุสมา 1-0 นะครับสภาพทีมต้องเช็คโรบินโกเซนคนเดียวครับแต่ว่าตัวหลักที่เหลือพร้อมลงเล่นครับมาเทนเดอรูนเรโมฟลอยเลอร์นะครับแนวรุกเนี่ยคาดว่าอาจจะได้เห็นทั้งดูวานซาบาต้าและหลุยส์มูเรียลลงเล่นพร้อมกันนะครับแล้วก็มีตัวรุกอย่างมาริโอเปสซีนาฝั่งของเวเนเซีย15แต้มนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับอินเตอร์ 0-2 ครับ3แนวรุกเป็นมัตเตียรามูดาวิดโอเกเรเก้และโทมัสองรีนะครับ เอาง่ายๆว่าเจอผลล่าสุดต้องย้อนไป 18 ปีก่อนครับแต่ว่านั่นมันก็นานแล้วนะครับเวเนเซียอาจจะดีกว่าในช่วงนั้นแต่ว่าอตาลันต้ายกระดับขึ้นมาดีมากนะครับแล้วก็เวเนเซียเนี่ยเป็นทีมที่เอาง่ายๆไม่แน่นอนนะครับในขณะที่อตาลันต้านี่ชนะมา3นัดรวด7นัดหลังสุดในลีกไม่แพ้นะครับเกมล่าสุดบุกชนะยูเวนตุสต้องบอกว่าช่วงนี้รับก็แน่นเกมรุกก็ยิงกระจายนะครับยังชอบไปที่อตาลันต้าผมมองว่า2ประตูมีให้เห็นแน่ครับและน่าจะไหลไปถึง3เชียร์อตาลันต้านะครับขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งอีกหนึ่งคู่ครับฟิออเรนติน่าอันดับ6จะเปิดบ้านเจอกับซามโดเรียอันดับ15ฟิออเรนติน่ามีอยู่21แต้มครับเกมล่าสุดบุกแพ้เอมโปลีมา 1-2 นะครับสภาพทีมไม่มีมาริยานาตาสิทธิ์ปราการหลังเซอร์เบียที่ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมตัวหลักมีลูคัสตอเรราคุมตรงกลางนะครับแนวรุกริคาโดซาปาโนราริคาโดโซตินนะครับข้างหน้าเป็นดูชันวาลาโฮวิชฝั่งของซามโดเรีย15แต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเวโรนา 3-1 นะครับไม่มีมิเกลดามสการ์ดครับตัวรุกทีมชาติเดนมาร์กที่เจ็บนะครับตัวหลักจะมีอันโตนิโอคอนเดว่าคู่หน้าเป็นฟาบิโอกวายาเลล่าเล่นกับฟรานเชสโกคาปูโตนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันซามโดเรียเอาชนะไปกลับเลยนะครับเอาง่ายๆคู่นี้ ฟิออเรนติน่าถูกยกให้เหนือกว่าฟิออเนี่ยเป็นทีมที่ยังไม่เสมอใครเลยนะครับ14นัดที่เล่นมาชนะ7แพ้7เอาง่ายๆว่ามาตรฐานยังไม่นิ่งในขณะที่ซามโดเรียกลับมาอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจนะครับชนะมา2เกมติดผมดูแล้วสถิติก็ดีกว่านะครับวัดใจไปที่ซามโดเรียครับเกมนี้น่าจะบุกมาแบ่งแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้เชียร์ซามโดเรียนะครับปิดท้ายที่เวลา 2:45 ครับ ซาแลนิตาน่าทีมบ๊วยครับจะเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสอันดับ 7 ซาแลนิตาน่ามีแค่ 8 คะแนนครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอกายารีมา 1-1 สภาพทีมไม่น่ามีฟรองก์ลิเบอรี่ตัวเก่านะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บต้องเช็คครับคู่น่าจะเป็นเฟเดริโกโบนัสโซลี่เล่นกับมิลานยูลิชฝั่งของมาลายูเวนตุส21 แต้มเสียฟอร์มมากนะครับแพ้คาบ้านกับอตาลันตาไป 0-1 ครับแถมคืนวันนี้ไม่มีเฟเดริโกเคียซ่ากับอารอนแลมซี่นะครับตัวหลักตรงกลางเป็นมาริโอโลคาเตลลี่โรดิโกเบนทันกูครับคู่หน้าเป็นปาโลดิบาล่ากับอัลบาโรโมราตานะครับแน่นอนก่อนเกมยูเวนตุสถูกยกให้เหนือกว่าในการบุกมาเยือนครับเอาง่ายๆว่ายูเว่ตอนนี้เอาง่ายๆไม่ต้องไปพูดถึงการลุ้นแชมป์แล้วนะครับถือว่าไม่น่าจะไล่ทันแล้วครับต้องลุ้นถึงการมองสี่อันดับแรกถึงตรงนี้ตามหลังอตาลันตาอันดับ 4 อยู่ 7 แต้มนะครับดังนั้นยูเวนตุสต้องเร่งเครื่องในขณะที่ซาแลนิตาน่าโอกาสกลับไปเซเรบีสูงมากนะครับเอาง่ายๆเล่นในบ้านมา 7 นัดก่อนหน้านี้แพ้ไป 5 เกมและส่วนใหญ่เป็นการแพ้ทีมใหญ่ทั้งหมดด้วยนะครับแสดงเห็นถึงประสบการณ์ยังน้อยครับวัดใจยูเวนตุสนะครับแม้ว่าจะแย่มาหลายเกมแต่ว่าเกมนี้ต้อง 3 แต้มครับแล้วถ้าประตูแรกมาผมว่าซาแลต้านไม่อยู่ครับยูเวนตุสน่าจะบุกชนะถึง 2 ประตูได้เชียร์ยูเวนตุสนะครับ สรุป 3 ทีมครับชอบที่อตาลันตาซามโดเรียและยูเวนตุสนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย